ตอนนี้เปิดสายไปที่พี่บุญรัตน์ครับ สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงเมื่อวานนี้ได้พักผ่อนแล้วหลังจากกลับมาจาก The Sound of Nature สมุยนะครับ อาการเป็นอย่างไรบ้างพี่บุญรัตน์ครับ เสียงผมยังไม่มาเลย
คือ ที่ทำ toxic อย่างที่บอกเรา beach grounding คือสัมผัสธรรมชาติ
อ่าฮะฮะ
นะคะแล้วก็มีการสอนอะไรพวกนี้ เมื่อเช้าพี่คิดว่าเป็นตอนเย็นน่ะ พี่ตื่นมานั่งดูข่าวแล้วบอกว่าหลานลงมาถามว่าทำไมกลับเร็วจังเลยทุ่มหนึ่งเขาบอกนี่7 โมงเช้านะ เราก็บอกทุ่มหนึ่งอยู่ เป็นอาการอะไรก็ไม่ทราบว่า หลง
นาฬิกาพี่
คุณเจี๊ยบก็บอกให้รอดูอาการ3 วันแรกไม่มีอะไร toxic คือเข้าห้องน้ำถ่ายบอกระบายสิ่งที่เป็นพิษออกจากร่างกาย
ใช่ใช่
แต่เมื่อเช้าเกิดลืมเวลาขึ้นมาได้หมายถึงว่า <laughs> เขาบอกเหมือนคนแก่มากๆอ่ะหลงวันหลงเวลา
ไม่หรอกมันคือการที่เรา
นะคะ
พอเราฟังไอ้ทิเบตโบทิเบตเนี่ยขันทองเหลืองเนี่ยนะครับมันเหมือนกับมันเป็นระฆังที่เวลาเข้าวัดนะพี่นะแต่มันเป็นศาสตร์โบราณของชาวทิเบตเขาอย่างที่วัดเล่าให้ฟังไปแล้วดังนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ในการ
ค่ะ
healing หรือใช้ในการนำสวดทำนำทำสมาธิแต่พอเอามาเคาะ ต่อเนื่องกันมันก็มีความล้างพิษร่างกายมันก็จะสมดุลทีนี้มันก็จะเกิดอย่างนี้แหละท้องเสียบ้าง มันจะมีอาการนอนหลับไปแล้วตื่นตอนกลางคืนแล้วเข้าใจว่าหลับสนิทเพราะว่ามันเกิดจากการที่เขานำไอ้การเข้าสมาธิ เกิดขึ้น
แต่ว่าดีมากจริงๆอยากจะไปทำอีกขอบคุณคุณว่าที่จัดรายการนี้ให้เพราะว่าปกติพี่นอนวันหนึ่งแค่
ฮะ
2-3 ชั่วโมง
ฮะปรับก่อนพี่บุญรัตน์
นะคะให้ดึกหรือว่าหัวค่ำก็ตามเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมง
อืมอืม
แต่ตั้งแต่ทำเนี่ยนะคะ
อืม
พี่วันตอนที่ยังไม่กลับค่ะ 4 ทุ่มพี่หลับจนถึง ตี 4 นาฬิกาปลุก
อ่า นั่นแหละอาจจะเหนื่อยด้วย
แบบสนิทมากและ 3 วันซ้อนที่หมายถึงว่าที่เราไปอยู่เนี่ยได้หลับแบบเหมือนร่างกายพักผ่อนมาก
ปนกันหลายอย่าง ฮะ
แต่เมื่อวานงงจริงๆว่าเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
อืม
พี่งงพี่ตื่นเช้าพี่คิดว่ามันประมาณ6 โมงเย็นทุกวันจู่ๆง่วงนอน
ฮะ
ก็6 โมงเย็นลงมาหลานลงมาบอกเขาบอกนี่เช้าแล้ว7
วัดก็เป็นอย่างที่เล่าเห็นไหม
โมงแล้วนะ
อ่า
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมเรากลับวัน กลางคืนกับกลางวันกลับกันแล้ว
เวลาที่วัดก็เคยเป็นแล้วก็เป็นรอบนี้นะพี่เวลาที่ไม่ได้นอนนานๆหลายๆวันติดกันเนี่ยแล้วพอเราได้นอนคือหลับไปจากการที่งานเสร็จเลยอะไรก็ตามนะฮะ
ค่ะ
แล้วบางทีหลับสนิทไปมากๆพอตื่นขึ้นมาเนี่ยตื่นแวบแรกขึ้นมาได้สติกับเนี่ย ว่าเอ้ยที่นี่ที่ไหนคือนี่ที่ไหนเหมือนเราอยู่ที่ไหนตอนนี้คือเราอยู่ในเหมือนกับร่างกายเรามันตั้งนาฬิกาใหม่อะพี่เหมือนตั้งนาฬิกาใหม่แล้วเอ้ยที่นี่โอ้เราอยู่สมุย
แต่
เอาละเดี๋ยวจะรีบลงไปละเพื่อจะไปทำกิจกรรมต่อไปพอมองนาฬิกาเอาเพิ่งเที่ยงคืนหลับไปชั่วโมงเดียวกว่าๆเองก็เป็นดังนั้นก็อ่ะเดี๋ยวมันจะค่อยๆสดชื่นขึ้นไปก็มอนิเตอร์ร่างกายตัวเอง ร่างกายก็เป็นการถอนพิษอย่างที่ว่าแต่มันจะมีส่วนของอารมณ์ด้วยอันนี้ก็เตือนไว้อย่างที่ได้เตือนไปแล้วนะฮะเพราะมันเข้าไปปรับสารสื่อประสาทดังนั้นเนี่ยมันจะมีสภาวะที่เรารู้สึกไปกับสิ่งต่างๆได้อย่างค่อนข้างไวเป็นพิเศษก็บอกไว้ก่อนว่าอย่าแปลกใจก็จะเห็นสภาพของอารมณ์หรือจิตใจเราที่มันอาจจะรู้สึกเร็วไปกับอย่างอื่นก็อย่าแปลกใจแต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆปรับพี่ตอนนี้อย่าเพิ่งติดใจอะไรทั้งสิ้นมอนิเตอร์ตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราผ่านช่วงเวลาอะไรไปทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นศาสตร์โบราณเขาบอกว่าร่างกายเรามันถอนพิษ ดังนั้นมันก็จะสดชื่นขึ้นแต่เราก็ต้องไม่กลับไปอยู่กับพิษเหมือนเดิมนะพี่เนาะดังนั้นมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา
อืมจ้ะ ค่ะ
ไปบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นศาสตร์โบราณพี่ก็ไม่ควรจะทำอะไรบ่อยๆ
คำเดียวที่ได้คือสติ
ใช
พอเกิดเหตุการณ์นี้ปั๊บตั้งสติใหม่
่ อืม ใช่ใช่ครับ
นะคะ ใช่
ก็มากับการทำ
ค่ะ
meditation ไปด้วยพร้อมกันพี่จริงๆ grounding มันก็เป็นส่วนหนึ่งคือศาสตร์ทางตะวันออกเนี่ยมันลึกลับมันจิตวิญญาณพี่คือถ้าไปคือฝรั่งเขามาทำเขาก็จะตื่นเต้นแล้วเขาก็จะอธิบายไปแบบฝรั่งแต่จริงๆแล้วพวกเราผู้ตะวันออกเนี่ยเราไม่งงกับเรื่องราวเหล่านี้หรอกแล้วตอนนี้มันก็คิดไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น เนี่ยเป็น sound bath หรือว่าไม่ว่าจะเป็น sun bathing หรือว่า grounding หรือ breath work ซึ่งโหอันนั้นก็ยากไม่กล้าทำพี่อันนี้มันเยอะไปมันแทบจะเหมือนล้างสมองอะพี่มันเหมือนแบบ <laughs> ไม่ไหวก็เอาง่ายๆแค่นี้แหละประมาณหนึ่งเหมือนถอนพิษสบายดีนะพี่เนาะ
สบายดีค่ะ
<laughs> ฝากเยี่ยมเยียนพี่หญิงด้วยนะครับก็เห็นท่านบอกว่าถ่ายท้องอยู่เหมือนกันก็ค่อยๆอย่าเพิ่งไปกังวลอะไรข้างหน้าไอสารสื่อประสาทเวลามันออกมาเนี่ยมันทำให้ติดใจได้เหมือนกันพี่ดังนั้นเดี๋ยวเราเลยไปก่อนลืมใช้ชีวิตไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ เราไม่ทิ้งขว้างไว้ระหว่างทางแน่นอนครับพี่บุญรัตน์ครับมาที่ข่าวต่างประเทศครับ
ค่ะ
พี่ข่าวใหญ่ระหว่างที่เราไม่อยู่ใช่ไหมหมายถึงว่าเราไปสมุยโลกก็เกิดข่าวใหญ่ใช่ไหมครับ
คือจริงๆเนี่ยมี3ข่าวที่ถ้านำมาร้อยเข้าด้วยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องขำถึงวิธีการนำเสนอข่าวของตะวันตก ข่าวแรกอย่างที่บอกก็คือข่าวประธานาธิบดีของอิหร่านเสียชีวิตเพราะว่าเครื่องบินตกเนื่องจากอากาศเนื่องจากหมอกลงจัดแล้วก็อยู่
อือฮึ
กลางเขาทึบ
อืมอืมอืม
นะคะแต่ตอนแรกที่บอกเครื่องบินหายไปเนี่ยและคาดว่าตกเนี่ยนะคะ
อืม
สื่อเนี่ยเขียนเหมือนกับไอ้ก่อวินาศถูกตกเป็นเหยื่อของการก่อวินาศกรรมหรือเปล่า
ห้า
คือตอนนี้อิหร่านหมายถึงว่าถูกตะวันตกเนี่ย ทั้งยิงด้วยโดรนถูกนายทหารเนี่ยถูกลอบสังหารด้วยวิธีการต่างๆเยอะแยะ
อืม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 
นะคะแต่ตอนหลังทางการอิหร่านเนี่ยก็ออกมาบอกว่า คือเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุจริงเนื่องจากฝนตกแล้วอยู่กลางภูเขาอย่างที่บอก
ครับครับ
นะคะ การไปช่วยเหลือก็ ช้า ทีนี้ที่ว่าขำเนี่ยนะคะ
อืม
คือตัวของประธานาธิบดีอิหร่านที่เสียชีวิตชื่อไรซีเนี่ยนะคะ
อืม
เขาเขียนมาว่าเป็นผู้นำสายเหี่ยว
อืมอืมใช่ทุกคนบอก
ขึ้นมาจากการชนะเลือกตั้ง
ฮะฮะ
เมื่อ2 ปีที่แล้ว
ครับ
แล้วมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอายาตอลเลาะห์คาเมนี
อืม
เนี่ยเหมือนกับเป็นผู้นำศาสนาสูงสุด
ฮะ
ต่อจากโคเมนี
ครับ
นะคะ
ครับ
อายุมากแล้ว
อืม
ซึ่งตอนที่มีการปฏิวัติอิสลามของอิหร่านเนี่ย
อืม
ผู้นำศาสนากับผู้นำอาณาจักรผู้นำรัฐเนี่ยนะคะจะรวมเข้าด้วยกันคืออำนาจสูงสุดอยู่ที่โคเมนี
ครับ อือฮึ
นะคะ
ฮะ
แล้วตอนหลังมีคาเมนีมีอีก2 คนอะไรพวกนี้ออกมาเนี่ย
อืม
ก็หมายถึงผู้นำศาสนาจะรวบอำนาจในการบริหารประเทศเข้าด้วยกัน
อืม
นะคะ
อืม
แล้วช่วงหลังก็ค่อยๆมีการที่จะ ผ่อนคลายคือแยก อาณาจักรแยกผู้นำศาสนากับผู้นำรัฐออกจากกันแต่ยังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด
อืม ครับ
ซึ่งไรซีเนี่ยจะใกล้ชิดกับ คาเมนีและเชื่อว่าจะเป็นทายาท
ก็ไม่มีอีกอืม คนต่อไปอืม
ทางศาสนาคืออีกไม่นานก็คงจะขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดทางศาสนาด้วย
ครับ
นะคะเขาเรียกผู้นำสูงสุด
อืม
ก็หมายถึงว่า เตรียมการไว้หมดแล้วแต่บังเอิญมาเสียชีวิตอย่างนี้ออกมาคือเขา
อืม
เริ่มแยกรัฐกับศาสนาออกจากกันแต่ก็ยังผูกพันเขาด้วยกัน
ฮะ
ทีนี้อีกคำถามหนึ่งว่าต่อไปนี้ใครจะขึ้นมาแทนไรซี
อืม
เขาบอกว่าตอนนี้บริหารก็คือรองประธานาธิบดีอันดับหนึ่งซึ่งจะทำหน้าที่บริหารชั่วคราวพร้อมกับตัวของประธานรัฐสภาแล้วก็ประธานของศาลด้วยนะคะ
อืม
3 คนจะช่วยกันบริหารก่อนที่จะกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ นะคะอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เป็นความสูญเสียที่แบบ ทุกประเทศก็นานาประเทศก็เสีย
ฮะแสดงความเสียใจอืม
หมายถึงว่า ก็เสียใจเสียดายกับการเสียชีวิตโดยไม่คาดหมายของผู้นำประเทศ
ครับ ครับ ฮะ
แต่ที่เขียนบอกว่าตะวันตกเวลาเขียนข่าวออกมาแล้วนั่งหัวเราะคือคุณเนี่ยแทรกการเมืองของคุณไปเรื่อย
ฮะ
แรกๆบอกอเมริกาเนี่ยไม่ให้ความช่วยเหลือในการค้นหาอิหร่านขอหมดนะคะ
อืม
รัสเซียตุรกีอะไรพวกนี้ส่งทีมค้นหาไปช่วยด้วย
ฮะครับ
อเมริกาปฏิเสธ
อืม
แล้วพอเสียชีวิตก็เหมือนกับว่าแถลงแบบจำใจแถลง
อืม
แต่ในข่าวที่เขียนเนี่ย ก็โจมตีไรซีว่าเป็นผู้นำขวามาก
อืมขวาขวาขวาจัด
เป็นผู้นำที่ปราบปรามกลุ่มที่มีความเห็นไม่ลงรอยก็คือคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เป็นคนที่จับคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่เนี่ยจับเข้าคุกอย่างงู้อย่างนี้คือเขียนอย่างนี้แต่ว่าที่เขียนแล้วแย่มากจริงๆเนี่ยนะคะเขาบอกเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความขัดแย้งกับอิสราเอล
อาใช่ๆ เออ อืม อ
ขอโทษอิสราเอลเขามองอิหร่านเป็นศัตรูอันดับหนึ่งมาแต่ไหนแต่ไรวันดีคืนดีก็ส่งขีปนาวุธ
ฮะ อ่า
ยิงเข้าไปถล่มตลอดเวลา
ครับ
ไม่ใช่มาเขียนว่าเพราะไรซีทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งกับอิสราเอล
อืมอืม
คือวิธีการเขียนของเขาแบบโฆษณาชวนเชื่อที่พี่เคยพูดกับคุณวาดไงว่า
ฮะ
แม่อยากจะเขียนเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อผ่านสื่อด้วยวิธีการใช้ภาษาสอดแทรกเข้าไปในเนื้อหาข่าว
อืม
แล้วถ้าคนไม่รู้ก็จะแปลตามนั้นไงคะ
ฮะ
เนี่ยเป็นตัวการกระตุ้นให้ความขัดแย้งกับอิสราเอลบานปลายออกไป แต่จริงๆอิสราเอลเป็นฝ่ายกระทำกับอิสราเอลกับอิหร่านมาแต่ไหนแต่ไรที่วันนี้คืนนี้ก็ส่งเครื่องบินยิงขีปนาวุธไปรบไปส่งสายลับไปลอบสังหารอะไรพวกนี้นะคะ
อืม อ่า อืมอืม
นี่ก็คือข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่า ก็ต้องจับตามองว่าต่อไปใครจะขึ้นมาแทนจะมีการเลือกตั้ง แต่ก็คงยังผูกพันกับศาสนาอยู่เพราะว่า
โอ้
ตัวของอิหร่านยังเป็นรัฐศาสนาอยู่นะคะค่ะ
ฮ่า ฮ่า ก็เป็นความแค้นยาวๆโอ้พอพี่บุญรัตน์ว่าว่างๆก็ส่งสายลับไปสังหารก็สังหารจริงๆพี่ผู้นำอิหร่านก็ตายไปก่อนหน้านี้โอ้ดังนั้นก็ไม่ใช่
แต่ว่าเสียชีวิตคือพร้อมรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย
เออ
คือสองคนนี้หมายถึงว่าทำงานกันมานาน
เออเบอร์หนึ่งเบอร์สองเลยใช่ใช่
คู่ขากันมานานเข้าขากันมา
ครับ ครับ
กับตัวของผู้นำสูงสุดทางศาสนานะคะ
อืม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 ก็ต้องรอดูว่าทางอิหร่านจะว่ายังไงนะครับคือแน่นอนก็เขาก็รออยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะจะมีการประณามชาติตะวันตกจากอเมริกาไหมหรือจะพูดพาดพิงไปถึงอิสราเอลไหมหรือว่าจะยอมว่าให้มันเป็นอุบัติเหตุอย่างแท้จริงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอันนี้ก็ต้องรอดูทีท่าของเขาก็ต้องมีหลักฐานเอกสารอะไรประกอบกันพอสมควรพี่แต่ไอ้เจ้าเครื่องบินเบลเนี่ยว่าจำได้พี่เพราะว่าเมืองไทยก็ใช้เยอะเบล212เนี่ยมันเก่าแก่เหลือเกินพี่บุญรัตน์ซึ่งมันก็เป็นเครื่องบินเก่าของอเมริกา
ค่ะ
เราก็คงถ้าเคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์กันก็คงจะนึกได้มันเป็นเหมือนแบบเฮลิคอปเตอร์แบบแทบจะไม่มีประตูด้านข้างแล้วอะพี่คือมันเก่ามาไม่รู้กี่สิบปี
เคยนั่งเหมือนกัน
อืมอืม
และไอ้ตอนหมอกเหมือนกันแต่หมอกคงไม่จับแบบนี้แล้วเราไม่ได้บินสูงใช่ไหมคะ
อ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
ค่ะ
ฮ่าฮ่าดังนั้นเนี่ย
เคยนั่งเครื่องบินไหมคะน้ำหยดติ๊งติ๊งติ๊งระหว่างเกิดพายุ ยังจำได้ตอนตามป๋าเปรมไปต่างประเทศไปมาเลเซียอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า
ให้นั่งเหมือนเครื่องบินลำเล็กกันน้ำก็หยดติ๊งติ๊งพายุฝนก็กระหน่ำ
อ่า <laughs> เป็นประสบการณ์ครับพี่ <laughs> แต่ขณะเดียวกันก็รอบด้านมีอะไรที่เราต้องจับตาไหมฮะหมายความว่ามันสร้างความตึงเครียดหรือว่าตอนนี้มันใหม่มากจนกระทั่งยังไม่รู้ว่าอะไรจะตามมาใช่ไหมพี่บุญรัตน์
มีสองเรื่องนะคะ
อืมอืมอืม
ฝังอยู่ในเนื้อข่าวไม่มีพูดถึงเลย
อืม
นั่นก็คือเรื่องของยูเครน
อืม
คุณรู้ไหมว่าตั้งแต่เมื่อวานเซเลนสกี้เขาหมดวาระการดำรงตำแหน่งแล้วนะคะตามที่มีการเลือกตั้ง
อืม
แต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีสื่อพูดถึงเลยว่าเซเลนสกี้เนี่ย
หมดวาระ
จะหมดวาระ
อืมอืม
เขาไม่มีอำนาจสั่งการไม่มีอะไรทั้งสิ้น
อืม
ไม่มีการพูดถึงเพียงแต่ตอนต้นปีที่บอกปีนี้เป็นการเลือกตั้งก็บอกว่ายูเครนเนี่ยถ้าตามกำหนดการต้องมีการเลือกตั้งแต่ไม่รู้ว่าจะมีเลือกตั้งเมื่อไหร่ยังไม่ได้กำหนดวัน
อืม ครับ
แต่เมื่อวานวันที่ 20 คือวันสุดท้ายที่เซเลนสกี้จะต้องทำงานถ้าตาม กฎระเบียบเดิม
อือฮึ
แต่สื่อตะวันตกตัวเซเลนสกี้ผู้นำประเทศทำเฉยมากไม่มีใครพูดถึงคำนี้ออกมาเลย
อืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้น คำถามคือตอนนี้เซเลนสกี้ยังเป็นผู้นำโดยชอบธรรมหรือไม่จากการที่เขาถือว่า
อืม
ฉันไม่ได้ออกนี่ฉันยังไม่กำหนดวันเลือกตั้งฉันก็บริหารประเทศของฉันไปอย่างนี้
ฮะ
เรื่อยๆ
ฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีผลต่อการเจรจาอยู่จริงเพราะว่า ตัวของสีจิ้นผิงพูดมาตลอดว่าเขาจะคุยกับผู้นำ ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
อืม อืมอืม อืมโอ้
แล้วทางตะวันตกก็บอกมาบอกว่า ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการยกเลิกการเลือกตั้งแต่รู้มีการเลือกตั้งเมื่อไหร่
อืม
เซเลนสกี้ เขาบอกหมดวาระก็อยู่ไปอย่างนี้แต่ไม่มีสื่อเขียนเลยว่าจริงๆเขาหมดวาระแล้ว
โอ้จริงๆแล้วมันก็โอ้โห
ที่ฝังอยู่ในเนื้อข่าวเป็นอ่านเจอหัวเราะนี่ไงเราโง่อีกแล้วเราไม่รู้เพิ่งมารู้แต่ว่าคอยตามว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่
เออ
อ้าวจริงๆแล้ว
อืม
ต้องมีการเลือกตั้งและเชื่อว่าถ้ามีการเลือกตั้งเซเลนสกี้ก็แพ้
อืมอืม
ไม่มีโอกาสชนะเลยนะคะ
ฮะ
ทีนี้ทำยังไงออกมาเพราะว่าเอาเชื่อเถอะที่รู้ข่าวนี้อ่านจากสื่อไหนคะสื่อรัสเซียค่ะ
อืม โอ้
อ่านจากสื่อรัสเซียแล้วก็บอกว่าจะต้องภาพกว้างเนี่ยจะทำยังไงในเมื่อเซเลนสกี้
ฮะ หมดวาระ
หมดวาระจริงๆแล้ว
แล้วก็เป็นรักษาการอืม
20 เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่ต้องทำงาน
ฮะฮะ
นะคะแต่ไม่เห็นสื่อตะวันตกเขียนถึงเลยสักนิดหนึ่ง
ฮะ ครับเพราะฉะนั้นคือเรา
นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองเพราะว่าตอนช่วง่นี้เนี่ย
ใช อืม
โลกมีการเปลี่ยนผู้นำหลายคนมาก
ฮะ
อย่างตัวของสิงคโปร์ลอเรนซ์วองก็ขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ใช่ไหมคะ
ฮะ อืม
วันก่อน2 วันก่อนก็ไล่ชิงเต๋อของ
อืม
ขึ้นมาเป็นสาบานตนเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของไต้หวัน
ครับ
เวียดนามเนี่ยในช่วงไม่กี่ปีนี้มีการเปลี่ยนผู้นำระดับสูงนายกประธานาธิบดีประธานอะไรพวกนี้เยอะข้อหาคอร์รัปชัน
อืมอืม
นี่ก็เปลี่ยนตัวประธานาธิบดีคนใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว
อืมอืม
คือคอร์รัปชันตอนนี้ของเวียดนามเนี่ยหนักกว่าจีนมากแล้วเวียดนามจะเดินตามรอยจีนตอนสีจิ้นผิงคือกวาดล้างการคอร์รัปชัน แล้วสองคนที่ออกไปก็ตอนนั้นก็ถือว่าโอ้โหเอาจริงเอาจังในเรื่องการกวาดล้างการคอร์รัปชันปรับ ปลดนายกรัฐมนตรีปลดรัฐมนตรีและคนที่ถูกปลดเนี่ยถูกดำเนินคดีมีการประหารมีการจำคุกตลอดชีวิต
อือฮึ
นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็เพิ่งตั้งมาครับมีคนใหม่อีกแล้วนะคะแล้วก็ตั้งคนนู้นคนนี้มาส่วนใหญ่คือ
อืม
ทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้นเลย
เออฮะ
นั่นเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองว่าการเมืองโลกเนี่ยตอนนี้จริงๆมีอะไรเปลี่ยนเยอะแต่เราจะต้องรู้ทันให้ได้นะคะ
ครับ
อิหร่านแล้วก็จับตามองว่าเขาจะมีการเลือกตั้งใหม่ไหม
ฮะ
มีการถึงทางการจะยังไม่แถลงว่าสาเหตุการเสียชีวิตแต่เราก็ทราบกันว่าก็จากอุบัติเหตุเครื่องบินตกนี่แหละนะคะ
อืมอืม ฮะ
ค่ะคงจะไม่ได้ถูกก่อวินาศกรรมแต่เราจะเห็น
ฮะ ครับ
ในความเขาเรียกว่าอะไรนะคะไม่มีน้ำใจทางการทูต
เออ
นะคะอย่างตะวันตกที่เราเห็นถึงคุณจะเป็นศัตรูผู้นำเสียชีวิตแต่คุณไม่ใช่ มาทำท่าเหมือนสมน้ำหน้าอะไรพวกนี้ออกมาก็ไม่ถูกต้อง
อืมอืม ฮะ
ค่ะ
ส่วนเซเลนสกี้เนี่ยความที่ถ้าหมดเวลาแล้วเขารักษาการก็อาจจะสั่งการอะไรไม่ได้เต็มที่ก็แต่อาจจะใช้เพราะว่าสงครามอะไรก็คงแก้ไขปัญหาเขากันไปแต่ว่าเดี๋ยวอืม
ใช่ใช่คงประกาศภาวะกฎอัยการศึกฉันก็มีอำนาจที่จะอยู่ต่อไปอะไรพวกนี้ออกมานะคะ
อ่า ครับ ก็คงจะถูกรัสเซียจับตามองใกล้ชิดเช่นเดียวกันแล้วก็โอ้โหเขาก็
เขาบอกว่าฉันจะคุยกับผู้นำที่
ผู้นำที่เป็นทางการเออถูกก็
ถูกต้องตามกฎหมายที่กฎหมายรับรอง
<laughs> แซบ โอ้แซบอยู่ฮะแต่ก็อีกนะครับพี่พอเป็นแบบนี้ขณะเดียวกันตะวันตกก็ไม่ได้พูดประเด็นนี้อย่างที่พี่บุญรัตน์บอกว่าถ้าเราไม่ไปแคะออกมาดูเราก็ไม่ทันนึกคือรู้แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีเลือกตั้งแล้วเออแล้วถ้ามีช่วงแก็ประหว่างไอ้การเลือกตั้งยังไม่มาและ
ค่ะ
ไอ้เวลาของประธานาธิบดีมันหมดไปแล้วเนี่ยแล้วเซเลนสกี้ทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้ซึ่งมันเกี่ยวพันไปกับโลกทั้งใบด้วยเพราะว่าไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องในประเทศเขาเท่านั้นในขณะเดียวกันตัวอิหร่านก็ต้องจับตาเช่นกันเพราะการเปลี่ยนแปลงแบบสองคนคู่เลยคือตัวต่างประเทศแล้วก็ตัวประธานาธิบดี ก็แน่นอนว่าอยู่ในระหว่างที่โลกจับตามองความเคลื่อนไหวของฉนวนกาซาแล้วก็ชาติ ปากีสถานทั้งหมดไม่ใช่ปากีสถานปาเลสไตน์คือปาเลสไตน์
ของอิสราเอลก็มีอีกเรื่องหนึ่งขำมากเลยก็ขำอีกแล้วนะคะ
ฮะ ฮะ
ที่จู่ๆศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะแถลงว่าจะออกหมายจับเนทันยาฮูกับผู้นำของฮามาส
เออ ฮะฮะฮะ
จู่ๆจะออกหมายจับแล้วอเมริกาเต้นมากเลยว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงเพราะว่าเท่ากับว่าขัดขวางกระบวนการที่จะมีการเปิดเจรจากับฮามาสคือคุณไม่เคยยอมรับว่าจะมีการเจรจาจริงๆเลยพวกนี้
ฮะ อืมอืม
โวยทันทีเพราะว่าศาลออกมาแล้วจำได้ไหมคะว่าปี2 ปีที่ผ่านมาศาลนี้นะคะศาลอาญาระหว่างประเทศเนี้ยจู่ๆบอกว่าออกหมายจับปูตินทั่วโลก
อืม ฮะ
ในข้อหาที่เรื่องส่งทหารไปรุกรานยูเครน
อืม
แต่แล้วอเมริกาก็เวลาข่าวตะวันตกเวลาเขียนทุกข่าวจะบอกว่า ตัวของ ปูตินไม่เคยกล้าเดินทางไปต่างประเทศเพราะกลัวจะถูกจับตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศ
ครับ
แล้วก็เวลาปูตินไปเยือนบางประเทศในแอฟริกาก็จะเขียนว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยไม่ยอมออกหมายจับจริงคือกระตุ้นให้ประเทศนั้นต้องออกหมายจับปูตินให้ได้ต้องจับปูตินตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศ
อืมอืม
แล้วเมื่อวานแล้วแค่ศาลอาญาระหว่างประเทศบอกว่าเตรียมออกหมายจับทั้งเนทันยาฮูและผู้นำฮามาส คนที่เต้นคือทำเนียบขาว
อืม อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่าเนี่ยจะมีผลต่อการเจรจาหยุดยิงมากเลยนะเราจะยุติความขัดแย้งในกาซาแต่คุณพูดคำนี้ขณะที่อิสราเอลปิดข่าวเงียบตอนนี้เตรียมที่จะถล่มแหลกอีก
อืม อืมอืมอืม อืม โอ้แล้วมันจะการเปลี่ยนตัวผู้นำอิหร่านมันจะไปสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไร ในสงครามตะวันออกกลางที่เกิดขึ้นไหมพี่วรัตน์เดี๋ยวเราคงต้องติดตามข้อนี้เนาะ
ดูน่าจะดูถ้าหากขึ้นมาเป็นผู้นำทายาทของคาเมนี่จริงเนี่ยนะคะ
อืมอืม
ก็คือยังดำเนินนโยบายต่อคือตอนนี้หันไปจับมือกับรัสเซียกับจีนมากขึ้น
อืมอืมอืมฮ่าฮ่า
แล้วก็หมายถึงว่าฉันไม่สนใจตะวันตกฉันจะตั้งป้องกับอิสราเอลตกเป็นเหยื่ออิสราเอลฉันก็จะตอบโต้
อืมอืมอืม
มีแนวโน้มว่าถ้าเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยผู้นำขึ้นมาก็คือเป็นสายเหี่ยวเหมือนเดิม
สายเดิมสายเดิมฮ่าฮ่าครับอืมอืม
นะคะ ถ้าเลือกตั้ง เขาบอกว่าอยากจะหาสายปฏิรูปแต่สายปฏิรูปเคยขึ้นมาแล้วทำอะไรไม่ได้
อืมอืมอืม
อย่างที่บอกว่าคือเป็นรัฐศาสนาไงคะ
อืม
พอรัฐศาสนาเขาก็ต้องใช้
ผู้นำศาสนา
คัมภีร์กุรอานเป็นหลักเหมือนกันในเรื่องของการแต่งกายของสตรีเรื่องการจำกัดสิทธิสตรีซึ่งนั่นเป็นเรื่องของเขาแต่เขาก็มีข้อคิดว่าทำไมเขาต้องจำกัดอย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยไม่ใช่ว่าประณามเพียงอย่างเดียว
อืมฮะ อืมอืม อืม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 คือบ้านเมืองเขาก็มาตั้งแต่1979 1980 ทศวรรษนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือยุคที่ตอนนั้นก็บ้านเมืองก็ใกล้ชิดกับอเมริกาแล้วพอมันพลิกกลับมันก็กลายเป็นว่าก็ตั้งตนแล้วก็ถูกแบนก็ตั้งตนเป็นศัตรูกับตะวันตกอย่างที่ทราบก็ต่อเนื่องมาทุกอย่างก็มีเหตุปัจจัยนะพี่บุญรัตน์นะติดตามกันต่อไปแล้วก็เป็นความเกี่ยวข้องไปด้วยกันทั้งหมดเอาละครับพี่ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเนื่องกันตอนนี้ก็
ค่ะ
ตั้งสติดูแลสุขภาพตัวเองก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่ออย่างไรเดี๋ยวก็แล้วก็ติดตามกันครับพี่เพราะเราก็คุยกันทุกสัปดาห์แบบนี้ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
FM 105smilethailand